สวัสดีครับเจมาโตะมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีชุดว่ายน้ำปีกของผู้หญิง มานำเสนอมาเสนอขาย โดยชุดว่ายน้ำปีกของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ในตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมยาวไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะ ก็ 1 2 3 4 6 7 วันเหมือนเดิมนะครับ ในตู้นั้น <coughs> มีคนสงสัยว่าอ้าวพี่อาร์ตแล้วอันนี้มันเกี่ยวอะไรกับกางเกงปีกนกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ความจริงต้องบอกว่าซีรีส์ปีกเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ ทำขึ้นมาพิเศษ นะครับ มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับปีก ยกตัวอย่างเช่นกางเกงปีกนก หรือว่าของอื่น ๆ นะปีกนกอื่น ๆ ที่น้องเคยเห็นกันมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมี ปีกนก มันก็มี <coughs> ปีกนกที่ยังพูดไม่ได้นะครับ ก็รอดูต่อไปว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเซตที่ขายดีมาก ๆ นะครับ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ตัวชุดว่ายน้ำนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำที่ พิเศษมากๆนะครับ มีรอยสักอยู่เป็นลายปีกนะ มีก๊อตจิปีกด้วยนะครับก๊อตจิปีกก็เป็นตัวพิเศษตอนนั้นที่ทำขึ้นมานะ เป็นแบบ เซตคอลเลคชันปีกอะต่างประเทศเขาจะเรียกว่า angelic แต่ว่าที่ไทยเราจะเรียกว่า ปีกนกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนถามว่าเอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกัน คือมันเป็นซีรีส์เดียวกันนะ เป็นของคนละเซตกัน แต่ว่าเป็นธีมเดียวกัน เป็นปีกเดียวกันนะครับ มาดูที่ กิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีดีกว่านะครับ ว่าของข้างในมีของเด็ดอะไรบ้าง ความจริงของเด็ดข้างในจะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือชุดว่ายน้ำส่วนอีกอันนึงก็คือนี่ หน้าตาเขินจุง เป็นลาย paint เขินจุงนะ เราจะมีแก้มแดงๆเพื่อแบบว่าเอาไปแบบ อ้อยอ้อยไปอ้อยผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะในโซนฟรีสไตล์ก็สามารถพกหน้าตาอันนี้ไปได้นะครับ ก็จะแบบอุ้ยเขินเนี่ยเธอ เวลาเขาให้แบบหัวใจให้ดอกไม้มาอุ้ยเขินอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้ใช้กับผู้ชายได้ด้วยนะปกติตัวผู้ชายพี่ก็จะใช้พี่ว่ามันน่ารักดี นี่ นี่เป็นหน้าเขินของผู้ชายใช่ไหม อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำปีกของผู้ชาย ซึ่งจำหน่ายไปแล้วนะครับ ก็มีรอยสัก มาดูที่ผู้หญิงกันบ้างคาเปลล่า ชุดว่ายน้ำนะ จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันก็คือส่วนเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้า สามารถรีวิวทีเดียวไปได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า มันไม่ได้แบบบดบังอะไรนะ ไกลๆก็จะเป็นโทนสีฟ้าแล้วก็เหลืองๆขาวๆอะตัวนี้ เข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ ความเด็ดของมันคือลายปีกนกนะครับที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็รอยสักปีกนกที่อยู่ด้านหลัง นะตัวนี้ เท่มากๆ ส่วนหัวนี้ไม่ต้องถามนะครับ ไม่กลับมาเป็นของแรอะไรที่แรก็บอกว่าแรนะครับพลาดไปแล้วก็พลาดไปเลยแร็กนาร็อกวันพันช์แมนไททันอะไรเงี้ย เอามาใส่เพราะมันดูเข้ากันดีเฉย ใส่กับตัวอื่นก็สวยดีออก หาแป๊บ สาวๆเขาใส่อะไรกันเนี่ย เกงยากุซ่าเหรอ ยากุซ่ายากุซ่า เนี่ยเอ้ยก็น่ารักดี ให้ดูหน้าอีกที นี่ ทีนี้ต้องมีคนถามแน่เลยว่าพี่อาร์ตครับ หมดตู้เท่าไหร่ คือเดี๋ยวนี้เขาเลิกเล็งอะ บางคนแบบเอาผมไม่เล็งนะพี่อาร์ตผมไม่เล็งแบบว่าครั้งแรกสองครั้งอะผมเล็งหมดตู้แล้วกันพี่อาร์ตหมดตู้เท่าไหร่อะนะ ความจริงของข้างในก็ยังมีอื่นอีกนะครับมี skin ระเบิดมีแบบว่าเพนกวินนะครับมีของอื่นอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเรามาดูราคากันดีกว่านะครับราคาจะเริ่มที่9เพชรนะครับแล้วก็39เพชร69เพชร99เพชร199เพชร299 399แล้วก็599ทั้งหมดเลยคือ 1,712 เพชรนะสำหรับชุดว่ายน้ำปีกนกอันนี้
Climbing those scales.
1,712 เพชรพร้อมกับ แก้มแดงด้วยนี่แก้มแดงน่ารักมากบอกเลยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยใครที่แบบว่าเป็นสายทำคอนเทนต์สายถ่ายรูปอะไรเงี้ยสมควรมีติดไว้นะเพราะว่ามันจะ เอาไปใช้ได้เวลาที่แบบว่าเอ้ยเราอยากทำแบบว่า คลิปวิดีโอแบบมีผู้ชายให้ดอกไม้แล้วเขินอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็จะเป็น อันที่น่ามีติดไว้นะสำหรับคนที่ชอบทำคลิป โอเคจบแค่นี้แหละนะครับวันนี้แวะมาบอกแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วก็บ๊ายบาย